หนึ่งวัน หนึ่งเหรียญ หนึ่งความมั่งคั่งกับช่อง Rich Moon Coin วันนี้เรามาติดตามชมเหรียญที่ชื่อว่า JASMYCOIN นะครับ ตัวย่อว่า J A S M Y ตัวนี้ราคานะครับอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สาม ตัว สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ถือว่าถูกฝุดๆเลยตอนนี้ ทำไมอย่างนั้นนะครับ ไปดูอุปทานแล้วกัน JASMY นะ หรือ J S J A S M Y เนี่ย มีอยู่อุปทานประมาณ ห้าหมื่น ล้าน ใกล้เคียงกับ เอ็กซ์ อาร์ พี เลยนะครับ ฉะนั้นการที่จะไปสัก สอง สาม ดอลลาร์เนี่ย เอา เอาแค่ หนึ่ง ดอลลาร์ มันพอเป็นไปได้นะครับ เมื่อมี เมื่ออยู่ในสภาวะตลาดกระทิงเนาะ ซึ่ง calculate supply อยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน กว่าล้านนะครับ เราก็ volume ราย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่ที่ ยี่สิบสอง ล้าน แล้วก็ market cap อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้าน อันดับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้นะครับ มีการซื้อขายที่ไหนบ้างนะครับ น่าจะเข้ากระดานหลักๆหมดแล้ว แต่ราคายังต้นน้ำอยู่ หนึ่งคือ Binance สอง Coinbase แล้วก็ KuCoin Bitkub นะครับ แล้วก็ Kraken Bitfinex Gate dot io Bybit เอส ที เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ Binance ที อาร์ แล้วก็ Bittrex Global Uniswap วี สาม Ethereum นะครับ แล้วตัวของ Kraken ด้วย Bitfinex ด้วย บี ที Truck Crypto นะครับ แล้วก็ เม็กซ์ แล้วก็ Phemex Bitvolvo แล้วก็ เม็กซ์ Global Lbank DexTrade NovaDex CoinDCX แล้วก็ เซก ดอท ไอ โอ Nominex อ่า Pheonex นะครับ Whitebit Hotcoin Global BingX แล้วก็ Bitsy ที อาร์ บิต ทู Bitmart Bbox CoinClash อ่า แล้วก็ Buy DeFi นะครับ Coin Tiger CoinEx La Token Digifinex เอ็กซ์ ที ดอท คอม แล้วก็ Orange X โหเยอะมากนะครับ คือน่าจะเข้าหลักๆหมดแล้ว Juby Tappit Bitunix นะครับ Nominex แล้วก็ Bitrade นะครับ แล้วก็ FameX อี เอ็กซ์ แล้วก็ อี ซี อาร์ วาย นะครับ Pex พี อี เอ็กซ์ นะนะครับ แล้วก็ Sec เซก ดอท อี ไอ โอ นะครับ Indodax แล้วก็ Sushi Swap แล้วก็ เซก ดอท ไอ โอ แล้วก็ HitBTC นะครับ Super อี เอ็กซ์ แล้วก็ Coin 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 ที อาร์ Pro ประมาณนั้นนะครับ ส่วนใหญ่จะเน้นกระดานฝั่งของยุโรปกับอเมริกานะ กระดานจีนยังไม่ค่อยเห็นนะครับ ตัวนี้ audit ได้จาก SlowMist นะครับ แล้วก็แท็กเนี่ยก็จะเป็น Ethereum Ecosystem แล้วก็ ดี ดับเบิลยู เอฟ Lab Portfolio นะครับ แล้วก็เทคโนโลยีที่ชื่อว่า ไอ โอ ที นะครับ เป็นเทคโนโลยีที่เป็นระบบปฏิบัติการเพราะว่า JASMYCOIN เนี่ยใช้โปรเจกต์นะนะครับ ในการซื้อขายข้อมูลนะครับ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีของ ไอ โอ ที โดยเฉพาะนะครับ เป็นเทคโนโลยีเกี่ยวกับบล็อกเชนโดยเฉพาะเลยนะครับ เพื่อจะทำโปรเจกต์เกี่ยวกับการซื้อขายข้อมูลนะครับ เขาก็จะเอาข้อมูลจากลูกค้าเนี่ยนะครับ ไปให้กับกระดานต่างๆนะครับ เพื่อจะทำการวิเคราะห์นะครับ โดยใช้ข้อมูลของบล็อกเชนแหละนะครับ หรือว่าองค์กรต่างๆ เพื่อจะทำให้ให้เกิด scope ของ Data User ขึ้นนะครับ หลักๆของ JASMY น่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็นเหรียญที่เกิดจากญี่ปุ่นนะครับ ตรงนี้นะ เป็นโปรเจกต์ที่เหรียญที่เกิดจากบริษัทของญี่ปุ่นนะครับ ในญี่ปุ่นโดยเฉพาะเลย อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูใน Twitter ด้วยกัน รายละเอียดมีอะไรบ้างนะครับ ผู้ติดตามเนี่ยประมาณ หนึ่งแสน คนนะ following ประมาณ สามสิบสาม คน แล้วก็มีเว็บไซต์เกิดมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เดือนมีนาคมนะครับ แล้วก็ติดไอปักหมุดที่โตเกียว and Japan นะครับ ตรงนี้ก็มาจากญี่ปุ่นอยู่แล้ว ฉะนั้นกระดานต่างๆก็จะเป็นฝั่งของอเมริกา ฝั่งญี่ปุ่น ฝั่งยุโรปนะครับ เป็นตลาดทางฝั่งนั้น audit ได้จาก SlowMist นะครับ เราไปดูเรื่องของ Etherscan ด้วยกันนะครับ ตัวเนี้ยใส่ใน Etherscan อย่างเดียวเพราะมันเป็นส่วนของ Ecosystem ของ Etherscan นะครับ Holder ประมาณ ห้าหมื่นหกพันสองร้อยหกสิบเจ็ด Total Transfer ประมาณ สี่แสนสี่หมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า แปลว่า ลูกค้าเนี่ยใช้ได้นะครับ มีการทำธุรกรรมค่อนข้างเยอะนะ คือไม่ใช่วาฬแค่ตัวเดียวนะครับ อันนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ในการกระจายเหรียญไปสู่กลุ่มคนต่างๆ ส่วนในเรื่องของเว็บไซต์เนี่ยนะครับ ก็จะมีภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็น company profit มากกว่านะครับ หรือ profile มากกว่านะนะครับ ว่าบริษัทนี้ตั้งอยู่ไหน อย่าง location อ่า โอโยมานะครับ Building เนี่ย นะครับเขาก็บอกถนนอะไรต่างๆนะ แล้วก็ตัวนี้มีคือก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ประมาณเดือนเมษาวันที่ห้านะครับ ก็ประมาณนั้นนะแล้วก็มี Major Bank ด้วยนะครับ เป็น สุมิโตโมะนะ มิตซูอินะครับ Banking Corporation นะครับ ชิบูย่า Branch นะครับ ตัวนี้ ก็มาจากญี่ปุ่นแท้ๆนะครับ ก็บริษัทเนี่ยชื่อว่า JASMY Incorporate นะครับ ตัวนี้ โอเคนะ ข้อมูลนะครับ ก็สามารถที่จะไปดูพวก ซี อี โอ พวก ซี ที โอ ได้นะครับ เขามีแนะนำหมดเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนญี่ปุ่นนะครับ บริษัทนี้ในการทำ แล้วก็มีเรื่องของ Advisor ของเขา ก็มีประวัตินะครับ อย่าง Ryuji Yabe เนี่ยนะครับ เป็น Tax Advisor คือมีผลงานตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าเก้า นะครับ จนปี หนึ่งเก้าเก้าสอง แล้วอีกคนหนึ่งคือ ฮิเดนาโอนะครับ โทโยชิมะ อันนี้เป็น legal advisor นะครับ ทางด้านกฎหมาย นะครับ คือมีประวัติการทำงานตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกสอง ถึงประมาณ ปี สองพันหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็จะให้รายละเอียดเรื่องของกฎหมายแหละ เพราะว่าเรื่องของการซื้อขายข้อมูลต้องมีความชำนาญนะครับ ต้องเป็นทนายที่ ที่มีประสบการณ์ทางด้านนี้โดยเฉพาะนะครับ บริษัทนี้ถึงได้ก่อตัวมาได้นะ ฉะนั้นข้อมูลโดยทั่วไปของ JASMY เนี่ยมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่ดีที่คุณต้องมีเลย สิบเต็มสิบ ผมให้อยู่ที่ประมาณ เก้า นะครับ อาจจะไม่ได้ให้เต็มสิบ เพราะว่า อ่า เหรียญตัวเนี้ย ไม่ได้ทำเรื่องเกี่ยวกับสถาบันการเงิน ราคาจะไม่พุ่งกระฉูดแบบ เอ ดี เอ แน่ นะครับ แต่ ราคาเนี่ย ถ้าเกิดเทียบกับอุปทานเนี่ย ถือว่าต้นน้ำสุดๆนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ราคาพวกนี้อาจจะไม่เข้าเท่ากับ เอ็กซ์ อาร์ พี เท่ากับ เอ ดี เอ นะครับ ก็ทำใจไว้นะครับว่า มันจะขึ้นไปได้ประมาณหนึ่งแหละ ซึ่งเราต้องดู Market Cap ของ บี ที ซี กันอีกที ข้อมูลโดยทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็ฝากทุกท่านที่จะติดตามด้วยนะ เรามีกลุ่มนะครับ ไลน์กลุ่มชื่อ Mission New Moon VIP ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง และเราหวังว่าเหรียญ JASMYCOIN นะครับ จะเป็นการเพิ่มพอร์ตการลงทุนให้สำหรับคุณ เข้าถึงเหรียญต้นน้ำด้วย Mega Swap ผ่านกระดาน Bitget ที่นี่ที่เดียวเข้าถึงเหรียญต้นน้ำก่อนใคร